ครับสวัสดีครับพี่น้อง คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ไล่มองคือเก่า หาอยู่หากิน ฮอดเวลาแล้วก็ลงมาพี่น้อง ลงมาหากินยามบ่าย รอบบ่ายพี่น้องเอ้ย หากินแรง มาหาไล่ปีไล่มองหาปลาพอได้อยากได้กินแรงพี่น้อง มาพี่น้องมาลุ้นมื้อนี้ มีลมแหน่เล็กน้อยอากาศยังเย็นอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ถึงกันกับว่าหนาว มาเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นเด้อมื้อนี้สิหมานคือคู่มืออยู่บ่ มาลองมึงดูมื้อนี้เป็นแนวใด ไปพี่น้องไปลองเบิ่ง อืม บ่ อืม ปลาขาว อืม งาน ปลาขาว ปลาขาว โอ้ปลากดใหญ่โอ้ โอ้ ปลากดใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย พันคักขนาดเลย ก็เลยพี่น้อง อันตราย มันพันคักพวก อุระ ปรากฏ ปักใหญ่เลย อืม อืมปรากฏสองตัวเลย ปรากฏ นั่น อืม หมานแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่หมานปรากฏแล้ว เออทุกพันคักขนาดเลย โจ้เลยพี่น้องเลย ปรากฏ อีกก็น่า ตัวหนึ่ง นี่ ปลดอาวุธ ปลดอาวุธบ่ได้ นี่ดิปรากฏ อืม ขาว อู้อีกแล้วปรากฏ แล้วอีกแล้ว อืม คือลายลืมซะเนาะบาทนี่ เอาได้ปะเนาะ จ่อเอาเลย มันพันคักพวก ดิปรากฏ นี่ปลาขาวอ่ะนี่ โอ้ปรากฏปรากฏ ปรากฏปรากฏ จังได้ นั่น ปรากฏ อู้อีกแล้วปรากฏ ปรากฏปรากฏ โอ้ ตัวใหญ่เติบตัวนี้ นี่ ปรากฏ ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ปลาขาว โอ้ขาวนี่ละ อืมอีกแล้วอีกแล้ว ปรากฏ ปลาขาวก่อน ปรากฏ ปรากฏ โอ้อีกแล้ว เอออีกแล้วปรากฏ เนี่ย ปรากฏ อืม โอ้ปลาขาว ปลาขาว ปลากานี่ ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว อืมยังมีอยู่ ยังอยู่ ปลาขาว เอา ปลาขาว อืม อืมอืม อืมปลาขาว นี่แต่ปลาขาวเลย คือหมูปลาขาว โอ้ตัวนะ ปลาขาว นะ โอ้ เอา ปลาขาวนี่ละ ได้การ เฮ้ย โอ้โอ้ อุ้ยปลากดอันนี้ ปลากดก่อน น่ะ ปลากด ปลากดพี่น้อง นี่ปลาขาวอันนี้ ปลาขาวอันนี้ เออปลากด ปลากดอีกแล้ว โอ้ โอ้ ดิพี่น้อง ปลากด ปลาก โอ้ โอ้ โอ้ยังอันนี้ ยังอันนี้พี่น้อง ไม้ออกก่อน ไม้ออกก่อน นาด ปลดไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องปลดป่า เฮ้ย ป่าคุลามตัวนี้ ปลาคุลามพี่น้อง ปลาคุลามปลากาปลา สมปีป่า <laughs> มีมัดคูป่า มีปลาขาว ปลาเจ๊ อืมปลากดอีกแล้ว แล้วนี่ละเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เปียกแล้วได้มุดน้ำแล้ว พี่นี่ ปรากฏ มุดน้ำแล้วเมื่อไรจังนั้นมันสิหนาวเป็นอย่างดอก ปลาคุลาม โอ้ยกอกบัง จังใดอันนี้ เป็นยังไงอันนี้ ปลามอยู่ใน ไม้ไผ่นี่แล้ว ปรากฏนี่ อืม พักเงียบก่อนพี่น้องเลย กดอาวุธ ให้ดิปรากฏ ยังบ่รุดอยู่เนาะ โอ้ กดใหญ่ปากนี่ ไหน ปลากดใหญ่ นี่ล่ะพี่น้อง เอา เอาอีกแล้ว โอ้ปลากด โอ้มันอยู่น้ำกระบังนี่บ่ บังไม้ไผ่นี่บ่ จังใดเนาะบ้านนี้ มาดิปลากด อืม แล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว ปลากด ปลากดพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง ปลากดอีกแล้ว งาน ระปรากฏ เอา โอ้ โอ้ อีกแล้วพี่น้องเลย สุดนี่เมื่อพี่น้องบาทนี้ สุดและมอง สุดทนนี้ละ มา พี่ละพี่น้องปรากฏ ไปพี่น้องมาเมื่อพี่น้อง หนาวอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ได้มุดอีก มองข้องอยู่พื้นพี่น้องเอ้ยมองเกาะ หิน เลยได้มุดปด ที่หนาวพี่น้อง เมื่อก่อน พอกินอยู่ดอกปลาก็ได้ ดิ ใครในอยู่พี่น้องเอ้ย ในการอยู่ดอกสำนี้ก็ได้ ดิ ดีกว่าบ่มาพี่น้อง ดีปลาปลาขาวคุลามปลา อีไทยก็มีพี่น้องเอ้ยปลากดก็มีมือนี่ใครแน่อยู่ ปลากดก็ได้ ในการอยู่ดอกพี่น้องซ้ำนี่ เอาเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ